เสียสละเพื่อส่วนรวม ไม่เห็นแก่ตัว
ความซื่อสัตย์สุจริตหมายถึง ผู้ที่มีความประพฤติตรงต่อเวลา ต่อหน้าที่ ต่ออาชีพ มีความจริงใจ
ถือนะคะ ความซื่อสัตย์สุจริตคือการยึดมั่นในความสัตย์จริง และในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม มีความซื่อตรงและมีเจตนาที่บริสุทธิ์ค่ะ
ที่พึงประสงค์ใน เด็กปฐมวัย การยึด ในความสัตย์จริงและ ในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม มีความตระหนักความรู้และคำนึงถึงสังคมส่วนรวม การปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน การมีจิตสำนึกในบทบาทและหน้าที่ของตนเอง ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักความประมาณ ซื่อตรงไม่ละโมบโลภมาก รู้จักยับยั้งชั่งใจ ค่ะ
วัย 1ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด 2มีระเบียบวินัย 3เคารพกติกาค่ะ
ปลูกฝังในเด็กปฐมวัยนะคะ รับผิดชอบในสิ่งที่ทำ รู้จักสำนึกผิดและขอโทษ กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง การนำไปใช้ นึกถึงใจเขาใจเรา ไม่เอาเปรียบผู้อื่น
ลักษณะที่พึงประสงค์ในเด็กปฐมวัยคือ เป็นอยู่อย่างพอเพียง ความหมายเป็นอยู่อย่างพอเพียงคือ การดำเนินชีวิตโดยยึดหลักความพอประมาณ ซื่อตรง ไม่ละโมบโลภมาก รู้จักยับยั้งชั่งใจ และต้องไม่เอาเปรียบหรือเบียดเบียนทั้งตัวเองและผู้อื่น